ทุกคนดูคลิปวิดีโอเครื่องปั่นนี้สิครับ ปั่นผักปั่นเนื้อชิ้นหนาๆก็ยังปั่นได้ละเอียดเลย เดี๋ยวผมไปสั่งมาลองให้ทุกคนดูนะครับ ว่าจะปั่นหมูชิ้นหนาๆได้เหมือนในคลิปโฆษณาเขาไหม ได้ของมาแล้วนะครับ แกะกล่องออกมาก็ได้คู่มือตัวมอเตอร์ โถปั่นแบบแก้วใสๆ ไม่ก๊องแก๊งเลยนะครับ ความจุ 2 ลิตร แผ่นยาง ใบมีดรูปตัว S 4 ใบมีด นี่ครับหมูที่ผมเตรียมมาชิ้นหนาๆเลย ผมจะปั่นหมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ลงไป ทุกคนคิดว่าจะละเอียดไหมครับ มาพร้อมปุ่มกด 2 แบบ ปั่นได้ทั้งแบบช้าและแบบเร็ว สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย เดี๋ยวผมจะทำการปั่นหมูทิ้งไว้ทั้งหมดก่อนนะครับ เสร็จแล้ว โห หมูบด 2 กิโล เครื่องไม่น็อกเลยนะครับ สุดยอดมากๆ สรุปเครื่องปั่นตัวนี้ของซิมพัทใช้งานได้จริง ปั่นหมูชิ้นใหญ่ๆเป็นหมูบดได้แบบเครื่องไม่น็อกเลย marsure ขอให้ 5 ดาวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมทำไว้เยอะขนาดนี้ มาดูกันครับว่าผมจะเอาไปทำอะไร แม้การให้ของผมครั้งนี้จะทำให้ผู้คนอิ่มได้หนึ่งมื้อ แต่อย่างน้อยผมก็ช่วยให้เขาอิ่มท้องได้นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า อยากให้ผมไปให้ที่ไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมก่อนสั่งซื้อสินค้าทุกครั้งมาดู marsure Review ก่อน เพราะ marsure เลือกแล้วดีชัวร์ฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วจะไม่พลาดคลิปดีๆแน่นอนครับ